เงือกกำช้างอันนี้อันนี้เป็นนกเงือกกำช้างเพศอะไรอ่ะเพศผู้เพศผู้อายุประมาณสักเท่าไหร่แล้วเนี่ยสี่ปีสี่ปีฟ้ามนอดีเออมันอยากจะไฟว่ามากินไป ปลอดใช่ปลอดใช่ไปลูกไปอันนี้จากที่ดูเป็นเป็นนกอะไรนกเลี้ยงหรือนกป่าดูลักษณะน่าจะเป็นนกเลี้ยงที่หลุดมาครับดูแล้วจะคุนคนคุนคนมากเลยที่ผูกคอไปอันนี้อันนี้ดูแล้วมันแข็งแรงไหม อาการต้องดูหลังจากนี้อีกทีนึงเพราะมันถูกจับมาครับอาทิตย์วานแล้วคือเช้ามากลาบ้านก็ปล่อยก็คือมีคนเอามาปล่อยเลยใช่ไหมฮะอ่าเป็นคนเอาปล่อยแต่เราไม่รู้ว่ามาจากไหนทำไมคือรถที่ขับมา่ทั้งตัวไปตัวนี้ยังไม่เห็นยงอตอนเขามานี่ตอนกลางวันหรือกลางคืนครับเนี่ยกลางวันเพราะปล่อยครับเปิดออกเข้ากองบินไปเลยบินไปเลย